ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
รับรองเลยครับผ้าเบรกเบนดิกของเรามาตรฐานยอดเยี่ยมมาตรฐานชั้นนำมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรกเสียงก็เงียบเงียบรับประกันเลยพี่สุดยอดจริงๆอ่าครับผมโชคดีครับพี่ครับ
น้องครับเอาผ้าเบรกเบนดิกคู่หน้าหนึ่งคู่ครับ
ได้ครับเฮียครับ
จิ๊บจิ๊บไม่น่าแกเป็นแบบนี้ว่าบวมไปเลยเนี่ยฮะเป็นโรคภูมิแพ้เหรอ
ใช่ผมเป็นโรคภูมิแพ้
แพ้อะไรวะ
แพ้ส้นเท้า
เฮ้ย แล้วแกไปทำที่ท่าไหนอะ
ก็ไม่ได้ทำอีกท่าไหนหรอกแค่ผักกาดก็เป็นอย่างนี้เลย
ผักกาดในตลาดเนี่ยไปทำของแม่ค้าหล่นเหรอ
ผักกาดที่ยืนเฝ้าอยู่หน้าผับอ่ะ
เฮ้ย
กระเด็นไปโดนลูกเจ้าของร้านล้มหัวแตก
เฮ้ย
เมียเขามาช่วยตกท่อขาหักอีก
เฮ้ย
เจ้าของร้านเห็นว่าวิ่งก็ล้มหัวแตกไปคนหนึ่ง
โอ้โห ไม่น่าเลย
ไม่น่าโดนกระทืบเลย
ไม่น่ามีชีวิตรอดกลับมาเลย
โอ้ยเอางี้ดีกว่าผมโชว์ปลอบใจดีกว่าเป็นไมโครชุดสุดท้าย
มีโชว์อีกเหรอ
แจมๆเด็ดๆทั้งนั้นเลย
เออเออรีบโชว์เลย
เดี๋ยวโชว์อีทิชชู่ดูดีๆนะผมจะม้วนๆเป็นก้อนเป็นก้อนไว้อยู่นี่นะครับ
อ่า
ปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บดูดีๆหนึ่งสองสามปุ๊บอยู่ไหน
อยู่นี่
แหม
เฮ้ย
เฮ้ยหูไวมากนะเนี่ยพี่คิงต้องจับตาดูให้ดีดูให้ดีนะหนึ่งสองฮึบ
เฮ้ย เหรอ เฮ้ย
อยู่ไหน
อยู่โน่น
โอ้โห
เอาผ้าเบรกเบนดิกไปเลยครับ
โอ้โหไม่แล้วเสียเวลามากกูไปกินโฮเด้งนู่นดีกว่า
อ้าวอ้าว
น้องนั่งด้วย
นี่พระเบรกไปไหนแล้ว
เมียใครวะ